นะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายนะครับที่ดีในวัฒนธรรมในการสร้างบ้านแต่ก่อนเราเป็นกระต๊อบ ก็พัฒนามาเป็นบ้านเย้าบ้านเรือนแล้วก็เป็นตึกนะครับเป็นตึกชุดตึกอะไรก็ว่ากันไปในที่สุดก็เป็นคอนโดมิเนียมนะครับสูงเสียดฟ้า ดังนั้นนะครับในตรงนี้ก็คิดว่า นะครับเจ้าภาพหรือเจ้าของบ้านที่จะอยู่บ้านมั่นคง บ้านมั่งมีสีสุขตรงนี้นะครับด้วยความสุขสำราญ เป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นในคืนนี้ทางเจ้าภาพก็มีความยินดี นะครับที่จะนำนักร้องที่เป็นขวัญใจชาวจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับได้มาแสดงสมโภชตลอดคืนในคืนนี้นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลก็ติดภารกิจก็ได้ท่านรองนะครับอาทิตย์แก้วภักดีนะครับมาแล้วก็ผมก็มากับผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยสมบูรณ์นะครับดังนั้นในคืนนี้ก็หวังว่าในการ ชมเชียร์นะครับนักร้องนะครับที่เราชื่นชอบนะครับก็คงจะเป็นไปด้วยความสนุกสนานเป็นมงคล นะครับแก่บ้านแก่ผู้ดำเนินการแก่เจ้าของบ้านแก่ญาติพี่น้องทุกท่าน หวังว่าในคืนนี้ทุกท่านก็คงจะมีความสุขสนุกสนานกับเสียงเพลงนะครับอันไพเราะเพราะพริ้งนะครับจากวงดนตรีนะครับเสถียรกำมือและคณะนะครับด้วยความยินดียิ่งและก็ขอในท้ายที่สุดนี้นะครับก็ขออำนวยอวยสุขนะครับให้กับ เจ้าของบ้านนะครับวิงวอนคุณพระศรีรัตนตรัยและ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพนี้นะครับจงช่วยดลบันดาลให้เจ้าของบ้านและก็บุตรหลานบริวารนะครับจงอยู่ดีมีสุขนะครับตลอดไปนะครับก็ขอเปิดงานในวันนี้ครับก็ขอเปิดการแสดงณบัดนี้ครับ
ขอบพระคุณคุณพ่อกำนันนะครับพร้อมด้วยทีมงาน